สวัสดีครับ AIS Play ขอนำชมมาที่สนามศุลกากรลาดกระบัง 54 ครับเพื่อชมศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีก 2 ประจำฤดูกาล 2021-22 เป็นเกมระหว่างคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับสุโขทัย FC โดยได้
ก็ไปดูผู้เล่นกันครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านครับคัสตอมลาดกระบังมาในระบบ 3-5-2 นะครับดูผู้เล่นทางฝั่งทีมเยือนครับสุโขทัย FC มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้สับ
เกมเริ่มครับครึ่งแรกครับสุโขทัย FC ครับ เขี่ยบอลเริ่มเล่นก็วางยาวออกข้างไปเลยครับเป็นบอลของคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับ ขวาบีเติมแล้วครับศิลาเลือก choice ไหนให้ไปที่สไตล์บาวเออร์ครับได้ตั้งหลักแล้วครับเปิดเรียดมาหน้าประตูแล้วก็ตวัดยิงเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับ ชาวสิทธิ์ทรัพย์สกุลผลครับยิงประตูให้กับสุโขทัย FC ออกนำคัสตอมลาดกระบังไปเรียบร้อยแล้วครับ
เปลี่ยนสกอร์ขึ้นนำเลยครับสำหรับค้างคาวไฟครับ เนี่ยครับทางด้านชไนเบลเออร์มาแล้วไม่มีใครเข้าประกบเลยนะครับชาวสิทธิ์ก็ ยิงด้วยขวานะครับดูครับคอสมาเลียดๆเนี่ยครับแล้วก็ ยิงตามน้ำไปเลยครับ
การเติมเกมขึ้นมานี่ครับโอ้โหไม่มีใครประกบครับแล้วก็ได้ตวัดยิงครับนำอยู่ก็เล่นง่ายขึ้นครับ มาอกติดแต่ว่ายังได้ครับเอกสิทธิ์ยกมาให้กับออสวันโซมีพื้นที่หลุดเข้าไปและกดด้วยซ้ายแม่ตุ้งกระข่ายไปเลยครับโอ้โห สุโขทัย FC หนีห่างไปเป็น 2-0 เลยครับจากการยิงของออสวันโซ
ช้านี่ครับแตะมาแล้วครับโอ้โหแล้วก็ยิงบนเส้น18หลาทะแยงมุมเข้าไปเลยนะครับ ลูกนี้ครับหมดสิทธิ์รับครับทางด้านของสราวุธครับ
เรียกว่าเข้าซ้ายข้างถนัดเลยครับ บอลจังหวะแรกนี่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ได้เหวี่ยงด้วยซ้ายนี่เต็มข้อดีจริงๆครับวัชพลเจือพันธ์ จะเปิดไปให้กับกิติวุฒิไม่ตรงครับจะได้โต้กลับเร็วแล้วจ่ายมาตามช่องออสวันโซหลุดมาแล้วครับศิลาศรีกำปังเข้าขวาแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับสุโขทัย FC นำห่างไปแล้ว
ยังไม่ถึง15นาทีครับสุโขทัยบุกมานำ3-0ครับเป็นการประสานงานของทางด้านออสมันโซกับศิลาศรีกำปังกัปตันทีมครับ ดูครับจังหวะนี้ครับออสมันโซจ่ายไปครับแล้วก็ศิลานี่ครับได้บอลพาไปแล้วก็กดด้วยขวาครับโอ้โหพยายามจะเซฟแล้วนะครับสราวุธครับแต่ปัดไม่อยู่ครับ ดูครับยิงทะแยงมุมลูกนี้ครับ
เข้าขวาข้างถนัดเลยครับ พื้นที่เหมือนจะแคบแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะหักข้อยิงเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีเหลือเกินครับ ทางศิลาศรีกำปังครับ จะยัดเข้ากลางมาคอยรี เปิดออกซ้ายกิติวุฒิมีพื้นที่หยอดมาแล้วก็โอ้โหปัดไม่ได้กิติพันธ์จังหวะ2ได้ย้ำมาอีกทีแม่แต่ว่ายังติดสารัตครับ โอ้เกือบไปแล้วครับ แล้วก็ไปตัดฟาวครับคัสตอมลาดกระบังศิลารอเพื่อนขวายังไม่เติมล็อกเข้าในดีดมาให้กับอนุชิตยังไม่ยิงให้ใกล้ๆเชาวสิทธิ์เปลี่ยนไปซ้ายได้หยอดมาคราวนี้แม่ยังติด เสียจุดโทษเลยครับโอ้โห คัสตอมลาดกระบังครับโมแล้วก็ได้รับใบเหลืองไปเลยครับทางวัชพลเจือพันธ์ครับ เหมือนจะมีจังหวะผลักออสวันโซล้มด้วยครับเดี๋ยวโชว์ภาพช้าอีกที
โอ้โหไปเสียจุดโทษง่ายๆเลยครับเดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ครับปิยราชเปิดไปเนี่ยครับ นะครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยแหละครับ จังหวะที่ปิยราชเนี่ยครับไปผลักนะครับทางด้านของวัชพลครับผลักออสมันโซครับ เนี่ยครับ
มันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ สัญญาณมาครับออสวันโซย่องมาแล้วก็แปะอ้าวติดเซฟ โอ้โหไม่ได้ประตูที่4ครับสุโขทัย FC โอ้โห ออสวันโซครับยิงไปติดเซฟของสราวุธกองลาบครับโอ้
ยิงเบาไปหน่อยนะครับออสมันโซครับ เดี๋ยวดูภาพช้าเนี่ยครับ พยายามจะดึงจังหวะหลอกแล้วนะครับแต่บอลมันเบาครับแล้วสราวุธก็ไม่หลงนะครับ ครับยิงไปทางขวานะครับของสราวุธหรือทางซ้ายของตัวเขาเองนะครับทางด้านออสมันโซครับ ตามไปรับดีครับที่ลูกมันเบาครับ
โดนบังอยู่ก็เล่นยากเหมือนกันชัยวสิทธิ์ ให้ใกล้ๆ ฟาบอลมาแล้วครับ จ่ายทะลุช่องมาที่ออสมันโซหลุดเดี่ยวไม่มีธงแล้วก็แตะหลบยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห4-0เอาจนได้ครับออสมันโซ ยิงพาสุโขทัย FC หนีห่างคัสตอมลาดกระบังไปแล้วครับ4-0
มาแก้ตัวลูกนี้แล้วก็โอ้โหแตะผ่านทางด้านสราวุธดูครับ ไม่ล้ำหน้าครับเช็คตัวเองได้ดีทีเดียวครับดูครับแล้วก็แตะแล้วก็ยิงอย่างง่ายๆด้วยซ้ายนี่ครับ จ่ายได้ดีด้วยนะครับทางด้านของชไนเบลเออร์เนี่ยครับแตะแล้วก็ยิงหายเลยครับ
แนวรับเช็คลายกันไม่ดีนะครับออสมันโซนี่สอดมาจากด้านหลังไม่ล้ำหน้าแน่นอนแล้วครับ แต่หลบสลาวุธกองลาบแล้วก็ยิงไปอย่างเลือดเย็นเลยครับลงมาเชื่อมเองจ่ายยัดเข้ากลางมา จับบอลแรกแล้วก็ดกมาให้กับโชโฮจูเอาบอลลงสวยครับมีเพื่อนเติมจ่ายมาแล้วก็ได้จิ้มแม่จังหวะสุดท้ายโดนกิติพันธ์ครับโอ้โหแต่ว่ามีเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วครับ
จังหวะของยานฤทธิ์เนี่ยนะครับไปปะทะกับทางด้านของกิติพันธ์ครับ ดูครับเนี่ยครับ ถึงก่อนนะครับโอ้แต่มันจังหวะแรงเฉื่อยนะครับทำให้ทางด้านของยานฤทธิ์นั้นเข้าไปชนกับทางด้านกิติพันธ์เนี่ยครับ หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ
แล้วก็ เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับคาซอมลาดกระบังยูไนเต็ดตามหลังสุโขทัย FC อยู่0-4ครับ
ก็ครึ่งเวลาหลังครับทางด้านเจ้าบ้านครับคัสตอมลาดกระบังมีเปลี่ยน2ตำแหน่งนะครับทางด้านอาฮามะรอซูดือเระครับลงมาแทนคอยรีราเยงครับแล้วก็อิทธิพลเอกปัชชาครับลงมาแทนยานฤทธิ์สุขเจริญครับก็เป็น2ตำแหน่งที่ทางด้าน ทีมคัสตอมนั้นมีการปรับนะครับ
ไปเล่นกองหลัง4คนแล้วก็จังหวะนี้ครับโชโฮจูได้หลุดแล้วก็กระดกตุงตะข่ายไปแล้วครับโอ้โหเหนือชั้นจริงๆครับคัสตอมลาดกระบังไล่มาเป็น1-4ครับจากคนนี้ครับโชโฮจู
ยิงประตู 6 เกมติดต่อกันแล้วครับสำหรับ แนวรุกชาวเกาหลีใต้นะครับ มีชื่อใส่สกอร์จนได้เนี่ยครับโอ้โหวิ่งฉีกมาแล้วก็ เห็นว่าทางด้านของกิติพันธ์นั้นออกมาครับโอ้โหกระดกน้ำหนักนี่ พอดีเป๊ะเลยครับ ดูครับ มีสปีดความเร็วแล้วก็ยิงจากบริเวณหัวกะโหลกครับข้ามหัวกิติพันธ์ไปครับ
ตั้งกันใหม่ครับยังแน่นอยู่ครับ เปลี่ยนกลับมาขวาอีกครั้งคราวนี้ติดกิติวุฒิบัวลอย จ่ายต่อ โดนบีบเร็วเหมือนกันครับวูกุนยองโดนอัดร่วงลงไปแล้วโดยวัชพล
มีใบเหลืองอยู่แล้วด้วยนะครับวัชพลครับต้องเล่นระวังครับ เอาโดนใบแดงเลยครับทางด้านของวัชพลครับโอ้โหนาที70ครับคัสตอมลาดกระบังเหลือผู้เล่น10คนครับ
จังหวะ เข้าอันตรายครับ ชัดเจนครับ สำหรับทางวัชพลครับเอาละครับคัสตอมลาดกระบังเหลือผู้เล่น10คนแล้วครับแล้วก็สกอร์ตามอยู่ถึง3สกอร์ด้วยครับงานช้างนะครับทีนี้ศิลาพามาเอง ศิลาโดนบังอยู่2ด่านจ่ายไปให้กับพีรพัฒน์ ตบคืนกลับมาให้ศิลา โดนเสียบพยายามจะฟ้องว่าเป็นแฮนด์บอลแล้วก็ ผู้ตัดสินว่ายังไง
สถาวุฒิก็บอกว่าแม่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับทางด้านกิติวุฒิเนี่ยครับรับใบเหลืองไปนะครับ ดูครับเดี๋ยวดูภาพช้านี่ครับโอ้โห เนี่ยครับแต่ด้วย ท่าทางแล้วเนี่ยครับชัดเจนนะครับว่า แฮนด์บอลนะครับทางด้านกิติวุฒิครับ
เอาละครับวูกืนยองย่องมาแล้วก็ยิงไปที่เซฟอีกทีคราวนี้สับไม่ได้โอ้โหสราวุธกองลาบครับ โอ้เซฟ2จุดโทษเลยครับในวันนี้โอ้ยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
กัปตันทีมของทางด้านเจ้าบ้านครับ ถึงก็เกาหัวเลยครับวูกึนยองครับ เนี่ยครับเดาทางถูกอีกครั้งครับสราวุธกองลาบครับ
มองหลอกแล้วนะครับแต่ว่ายิงไปอีกทางไม่ลงครับสลาวุธลีออนเจมปล่อยให้กับศิลาควบขึ้นมาแล้วครับศิลาเพื่อนเติมมาสหรัฐเรียกบอลและจ่ายพื้นที่ว่างดีดมาแล้วก็เข้าไม่ถึงครับโอ้โหวูกุนยอง สลาวุธกองลาบครับ ยัง แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับสุโขทัย FC บุกมาเอาชนะคัสตอมลาดกระบัง4-1ครับสำหรับวันนี้ครับเวลาถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คุณกัญญณัฐศรีวิบูลย์แล้วก็ผมสุภเลิกษ์ศรีทองเขียวครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ